นี่แหละค่ะ เจ้าของรางวัล Celebrity of the Year นะคะ สุดยอดดาราผู้สร้างคอนเทนต์แห่งปี บน TikTok จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากอิงฟ้าวราหะนั่นเองค่ะ Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง นะคะ จากคลิปเต้นของเธอที่กลายเป็นไวรัลบนโซเชียลค่ะ ซึ่งเจ้าตัวเล่าว่าไม่คิดเลยว่า สี่ ปีก่อนนะคะ จะลองตัดสินใจเล่นคลิปสั้นๆแบบนี้ ตอนแรกคลายเครียดค่ะ ทำงานเยอะแต่วันนี้กลายเป็นผู้ผลิตเนื้อหาไปแล้วนะคะ ผู้ติดตามไม่ใช่น้อยคุณผู้ชมค่ะ สามจุดหก ล้าน follower เข้าไปแล้วนะคะ ก็มีพื้นที่สื่อสารกับแฟนๆ แล้วก็แสดงความสามารถหลากหลาย จะร้องจะเต้นก็ทำทุกวันแบบนี้ค่ะ ก็คือมีการพูดถึงเรื่องความหลากหลายได้ด้วย แล้วก็ใช้สื่อพูดถึงเรื่องอื่นๆอีกนะคะ ผลตอบรับก็ดีจริงๆค่ะ จึงมีการวางแผนให้ความสำคัญไม่น้อยมีแผนแล้วว่าจะขยันทำคลิปให้แฟนๆ ตามติดชีวิตในช่วงประกวด Miss Grand International สองพันยี่สิบสอง ที่อินโดนีเซียด้วยนะคะ เพราะต้องอย่าลืมว่าการสร้างกระแสเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ในปัจจุบัน โดยเฉพาะกับเวทีแข่งขันสาวงามระดับอินเตอร์ด้วย ไปฟังเสียงของเธอกันนิดนึงค่ะ
จริงๆเราเล่น TikTok ก่อนได้ Miss Grand ไหม
นานมากประมาณ โอ๊ย ห้า ปีได้แล้วมั้งคะ
โอ้เหรอ
ใช่
ตอนนั้นเป็นยังไงช่วงแรกๆแฟนคลับ
ช่วงแรกๆยังไม่มีแฟนคลับนะ มันเหมือนแบบเป็นยุคบุกเบิกเลยอะไรเงี้ยก็เล่นแต่ว่าสิ่งที่เราได้จาก
เออ
TikTok ก็คือช่วยให้เราคลายเครียดได้เยอะมาก เหมือนเรามีอะไรให้เล่นเราก็เล่นร้องเพลงเต้นอะไรกันไปอะไรอย่างเงี้ย จนถึงทุกวันนี้ก็ยังเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าทุกครั้งที่เราเล่นก็ทำให้เรามีรอยยิ้ม มีเสียงหัวเราะมีความสุข
นค่ะโอ้โหคำถามนี้เป็นคำถามที่แบบว่า ยอดฮิตมากๆ แล้วฝ้ายก็คือแบบว่าตอบไปหลายคลิปมากๆเลย
พื้นที่โซเชียลยังสร้างโอกาสให้กับอีกหลายๆคนเลยนะคะ อย่างผู้เข้าชิงรางวัล Creator of the Year ค่ะ คนนี้ชื่อว่าน้องฝ้าย เป็นช่างแต่งหน้าคนดังเลยนะคะ เธออาจจะพลาดรางวัลไป แต่ขอขอบคุณพื้นที่ออนไลน์ ที่ทำให้ได้โชว์ฝีมือด้วยการแต่งหน้านะคะ ใช้เท้าเนี่ยแหละแต่งหน้าได้อย่างคล่องแคล่วเลย ดูเป็นมืออาชีพและสวยด้วย ยืนยันว่าจะไม่หยุดพัฒนาตัวเองนะคะตอนนี้ก็ภูมิใจมากที่มีผู้ติดตามเกือบ หก ล้านคนเข้าไปแล้ว แล้วก็มีส่วนช่วยให้ผู้ชมเปลี่ยนทัศนคติที่มีต่อผู้พิการ ส่วนคนนี้ค่ะ ติ๊กต็อกเกอร์คนดังเลยนะคะ คุณพลอยประภัสอุดมเลิศพิทักษ์ เป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้หญิงที่ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเท่าไหร่ เธอใช้เทคนิคการแต่งหน้ากลบรอยปานดำของเธอค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นรอยใหญ่บนหน้าเลย เธอบอกว่าเปลี่ยนจากสิ่งที่แบบไม่มั่นใจนะให้กลายเป็นพลังบวกได้เล่าว่าเคยเจ็บเพราะคำบูลลี่มาตลอดค่ะ แต่แฟนๆโซเชียลกลับเป็นกำลังใจให้ กล้าลุกขึ้นมาทำคอนเทนต์ เป็นตัวของตัวเองแบบนี้ ทำให้มีอาชีพแล้วก็มีรายได้ด้วยนะคะ
อุ๊ย เราสามารถที่จะเอาจุดเนี้ยมาทำให้มัน
เป็นรายได้
ใช่ค่ะ เป็นรายได้ เหมือนเรา เรามีความคิดแต่ก่อนว่าอยากเอาปานออก อยากแบบเลเซอร์ออก แต่ว่าพอ พอมาทำ TikTok พอมาเล่น TikTok นะคะ เหมือนแบบมีปาน มีงาน มีเงินค่ะก็
เรารักตัวเองมากขึ้น
ใช่ค่ะ รักตัวเองมากขึ้น แล้วก็ไม่คิดอยากเอาออกแล้วตอนนี้ <chuckles>
สำหรับหนูนะสำหรับหนู TikTok เนี่ยให้อะไรกับหนูเยอะมากทั้งให้อาชีพให้ทุกคนเนี่ยยอมรับในคนพิการมากยิ่งขึ้นตัวแอปเองอะค่ะเขาไม่ได้ให้เงินแต่ว่าเราจะได้รายได้จากการรับรีวิวสินค้าจากสปอนเซอร์ต่างๆเลยค่ะใช่
แสดงว่าเราต้องเหนื่อยในการที่ต้องครีเอทีฟงาน
ใช่เพราะว่าถ้าเราครีเอทิฟดีอย่างเงี้ยลูกค้าก็จะเห็นเราเยอะขึ้นแล้วก็จะมาจ้างเราเพราะว่าด้วยความสวยของเราด้วยอะไรด้วย <laughs>
ก็มีด้านบวกจากครีเอเตอร์คนดังแล้วด้านลบมีเหมือนกันคุณผู้ชมคะ เพราะคอนเทนต์ที่ไม่สร้างสรรค์เนี่ยมีเยอะ อย่างคอนเทนต์สับมือขอแตรสามช่า หรือจะเป็นคอนเทนต์หยุดรถบรรทุกด้วยมือเปล่านะคะทำให้ผู้ใช้แอปเนี่ยเสียชีวิตจากอุบัติเหตุกันมาแล้ว ซึ่งคอนเทนต์แบบนี้ในมุมของ TikToker คนดังก็มองว่ายังเป็นปัญหาที่ต้องช่วยกันดูแล และที่สำคัญก็คือต้องไม่มองยอดวิวสำคัญกว่าผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับผู้ชมค่ะ
จริงๆ แล้วถ้าสมมุติเราระบุอายุได้ตอนล็อกอิน เวลาเราเราสมัครอย่างเงี้ยครับแล้วเราต้องมีวันเดือนปีเกิดแล้วมีอายุแล้วทำเหมือนภาพยนตร์ที่แบบว่าจำกัดอายุคอนเทนต์แบบนี้คนอายุเท่านี้ควรจะได้ดู คนยังไม่ถึงเท่านี้ดูไม่ได้นะ ยกเว้นนี่ผู้ปกครองอนุญาตหรืออะไรแบบเนี้ยผมว่าเรื่องแบบนี้ก็อาจจะช่วยได้ครับใช้วิธีเดียวกับหนังเพราะมันก็เป็นมันเป็นคอนเทนต์ที่มองเหมือนกันเป็นภาพเหมือนกันอย่างเงี้ยครับ
หลายอย่างที่เป็นข้อมูลก็มาจาก TikTok เนาะใช่ก็แบบว่าอ่า how to หรือว่าข้อควรระวัง ตอนนี้ทุกอย่างอยู่ใน TikTok แล้วครับ ไม่ใช่แค่เป็นสื่อแบบสนุกสนุกเป็นคลิปตลกอย่างเดียวละ
อืม
ใช่ก็เลยแบบว่ามันอยู่ที่ว่าเราอยากเสพอะไรมากกว่า TikTok มันเขาก็จะป้อนคอนเทนต์แบบนั้นมาให้พวกเราดู
อา
ใช่ก็ถือว่าตอบโจทย์สำหรับคนสมัยนี้ที่เวลาน้อยเนาะต้องการแบบว่าสื่อที่แบบรวดเร็วทันใจเข้าปั๊บ แล้วก็เข้าปั๊บอ่าแล้วก็เข้าปุ๊บปั๊บเลยปักนะนะใหญ่ใหญ่
เออ นั่นแหละประมาณนั้น
เด็กเล่นเยอะเยาวชนเล่นเยอะบางเด็กบางคนอาจจะไม่ได้มีผู้ปกครองในการควบคุมเรื่องอะไรพวกเนี้ยค่ะก็อาอาจจะทำอะไรตามแล้วก็เสี่ยงได้แล้วก็ creator เองเนี่ยอาจจะเสี่ยงถึงชีวิตตัวเองได้เลยซึ่งชีวิตตัวเองกับยอดวิวมันไม่คุ้มเลยค่ะ
สำหรับแพลตฟอร์มดังที่เปิดให้ปล่อยความคิดสร้างสรรค์กับการทำคลิปสั้นๆนะคะ ตอนนี้ผู้ใช้ทั่วโลกกว่า หนึ่งพัน ล้านคนแล้วค่ะ กลายเป็นสังคมออนไลน์ขนาดใหญ่นะคะ ที่ไม่เพียงเป็นสื่อบันเทิงในมือ และสร้างคนดังบนโลกออนไลน์รายวันคุณผู้ชม แต่ว่ายังสะท้อนสังคมปัจจุบันผ่านเนื้อหาต่างๆที่เกิดขึ้นแบบมาไวไปไวอะนะคะ ทำให้คนบันเทิงรวมถึงครีเอเตอร์จำนวนมากกลายเป็นผู้กำหนดทิศทางสังคมอย่างเลี่ยงไม่ได้จริงๆค่ะ